สวัสดีครับนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแปลงสาย POE นะครับใช้กับที่ใช้กับกล้องภายใน ธรรมดานี่กล้องภายในเนี่ยจะใช้ POE แปลงไม่ได้นะครับ POE แปลงพวกนี้จะใช้ได้กับกล้องภายนอกเท่านั้นนะฮะผมจะมาสอนวิธีการทำให้ POE เนี่ยใช้ได้กับกล้องภายในนะครับ อันนี้คือสาย POE นะครับ อันนี้คือกล้องนะครับ ธรรมดาเนี่ยตัวกล้องภายในมันจะใช้ไฟ 5 โวลต์ ตัวกล้องภายนอกเนี่ยจะใช้ไฟ 12 โวลต์ ซึ่ง ไฟ 12 โวลต์เนี่ยจะต่างกันตรงปลั๊กเสียบ เดี๋ยวผมขอแกะ POE มาให้ดูก่อน นะครับ อันนี้คือสาย POE แปลง ผมจะใช้กับกล้องภายนอกนะครับ ซึ่งกล้องภายในเนี่ยจะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า รูเสียบมันจะเป็นคนละรูกันเห็นไหมฮะ มันจะเสียบด้วยกันไม่ได้นะครับ มันจะเป็นของ ไฟ 5 โวลต์นะครับ แจ็คเสียบรูเสียบมันก็จะไม่เท่ากัน ฉะนั้นผมจะมีอุปกรณ์ตัวช่วยมาตัวหนึ่งคือชุดแปลงไฟนะครับ แปลงไฟจาก 12 โวลต์เป็น 5 โวลต์ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่นะครับ หน้าตาของเจ้าชุดแปลงไฟ ฉะนั้นต้นทางเนี่ยเราจะใช้อะแดปเตอร์ 5 โวลต์ไม่ได้ละ เราต้องใช้อะแดปเตอร์ที่เป็น 12 โวลต์ ปลายทางเนี่ยมันจะทำการแปลงไฟจาก 12 โวลต์เป็น 5 โวลต์ให้กล้องอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับ เราต้องมีบอร์ดแปลงไฟก่อน แล้วผมก็จะทำการเสียบ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะครับว่าผมแปลงยังไงนะครับ แล้วก็เสียบตรงเข้ากล้องแบบนี้นะฮะ ธรรมดาเนี่ยมันจะต้องมีสายแลนมาเสียบที่ตัวกล้องด้วยนะครับ ก็จะเสียบที่เข้าที่ตัวกล้องแบบนี้เลย แต่ผมไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตมานะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test แค่ ไฟอย่างเดียว เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าถ้าเสียบไฟเลี้ยงอย่างเดียวเนี่ย มันจะทำงานไหม อันนี้คือสายแลนนะครับ สายแลนปกติเลยที่แถมมากับกล้อง นะครับ นี่ เสียบกับ POE อีกข้างหนึ่งนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ หัวแลนอันนี้ก็เสียบเข้ากับ Hub Switch หรือเราเตอร์ ส่วนอันนี้ก็เสียบเข้ากับอะแดปเตอร์ 12 โวลต์นะครับ ใช้อะแดปเตอร์ 5 โวลต์ไม่ได้แล้ว อันนี้คืออะแดปเตอร์ 5 โวลต์จะใช้ไม่ได้แล้ว ต้องใช้อะแดปเตอร์ 12 โวลต์ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดู เดี๋ยวเราลองมาดูว่าไฟเข้ากล้องไหม ผมจะใช้วิธีการแปลงแบบนี้นะครับ ถ้าจะใช้ POE กับกล้องภายในเราต้องใช้บอร์ดแปลงเข้ามาช่วยนะครับ ผมจะเสียบไฟ 12 โวลต์เข้ากับสายแปลงเลยนะครับ ก็จะเห็นไฟที่ตัวบอร์ดติดแล้ว เดี๋ยวลองดูว่ากล้องทำงานไหมนะครับ กล้องทำงานแล้วนะครับ ผมจะเสียบแลนไม่ได้นะครับ เดี๋ยว Wi-Fi ตัวกล้องจะไม่ทำงาน นี่นะฮะผมฝากสายไฟ มากับสายแลนเป็น POE กับกล้องภายในนะครับ ผมจะใช้บอร์ดแปลงช่วย นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่ากล้องทำงานไหม ตอนนี้กล้องทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คว่ากล้องออนไลน์ไหม นะครับ กล้องตัวนี้ผมติดตั้งไว้ละ ไฟเข้าแล้วนะครับ ตัวกล้องก็ทำงานนะครับนี่ นะครับ ผมปรับความคมชัดเป็นสูงก่อน นี่นะครับ ตัวกล้องก็ทำงานได้นะครับ เป็นการฝากไฟเลี้ยงมากับสายแลนนะครับ สายแลนก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าจะได้ความเสถียรของระบบอินเทอร์เน็ตที่ส่งให้ตัวกล้องนะครับปลั๊กกล้องพวกนี้ก็จะอยู่ข้างในบ้านทำให้เรา control ควบคุมง่าย สั่งหมุนซ้ายหมุนขวาได้เลย นะครับ นี่นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับช่วยกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ